การสร้างแบรนด์ก็คือการสร้างโอกาสในการแข่งขันทางธุรกิจ การสร้างแบรนด์ก็คือการเปิดโอกาสให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาซื้อสินค้าของคุณ ทำให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย มีคำถามถามว่า ทุกธุรกิจจำเป็นต้องสร้างแบรนด์ไหม ครูดานิขอตอบเลยนะคะว่าคุณจำเป็นต้องสร้างแบรนด์ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจเล็กธุรกิจใหญ่ คุณต้องสร้างแบรนด์เป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ การสร้างแบรนด์ก็เปรียบเสมือนคนนะคะ ผู้ซื้อเขาต้องการรู้จักคน รู้จักว่าคนคนนี้เขาเป็นใคร เขาทำอะไร เขาให้คุณค่าอะไร เขามีประโยชน์อะไรที่ทำให้ชีวิตของเรามันดีขึ้น มีคุณค่ามากขึ้น ดังนั้นถ้าคุณอยากจะสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จ คุณจะต้อง สร้างโอกาสในการแข่งขันให้กับธุรกิจของคุณให้มากที่สุด อย่าลืมนะคะ ทุกธุรกิจควรที่จะสร้างแบรนด์ค่ะ